วิธีการรักษาอาการเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลนะครับ วิธีการก็เริ่มตั้งแต่การดื่มน้ำขิงนะครับ วันละแก้ว2แก้วนะครับมันก็จะช่วยให้ อาการหวัดอาการคัดจมูก หายได้ นอกจากนั้นวิธีการอื่นก็มีอาการ ทานพวกโสมเกาหลีนะครับที่อยู่ในรูปของโสมเกาหลีสกัด สัก2แคปซูล ก่อนอาหารเช้า กลางวันเย็นเนี่ยจะทำให้อาการ ดังกล่าวหายได้ไว วิธีต่อมาก็คือการใช้การฝังเข็ม วิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่เร็วที่สุด ก็คือยิ่งถ้าเราเพิ่งเป็นเนี่ย ถ้าเราไป ฝังเข็มเนี่ยก็อาจจะหายได้ภายใน1ชั่วโมงนะครับ หรือว่าเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับ มันจะเป็นการปรับสมดุลภายในร่างกายแล้วก็ เป็นการ กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ให้กับร่างกายของเรา วิธีที่เราสามารถที่จะทำได้เองอีกวิธีหนึ่งก็คือการฝึกชี่กงนะครับ อาจจะทำสัก10 นาทีก็ได้ แต่ถ้าให้ดีก็ได้สัก15 นาที วันละ2ครั้งเช้าสักครั้งหนึ่ง บ่ายสักครั้งหนึ่ง หรือว่าเย็นสักครั้งหนึ่งนะครับ ให้ได้วันละ2ครั้งก็จะช่วยทำให้เราหายจาก อาการเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งท้ายคลิปนี้ก็จะมีวิธีการฝึกชี่กงนะ สามารถที่จะไปดูได้ ก็ลองไป ดูนะครับการฝึกชี่กงตอนท้ายนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เราก็จะย่อเข่า นะ ย่อเข่าแล้วเรากะว่า เวลาเราย่อเข่าเนี่ย เข่าเราที่เรามองลงไปเนี่ย มันจะ อยู่ระดับเดียวกับ ปลาย นิ้วเท้านิ้วหัวแม่เท้านะครับ คือมันจะไม่ย่อมากเกินไปเนี่ย ก็ย่อลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็หลังก็จะตรง แล้วก็แขนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แขนเนี่ยมันจะขนานอยู่ข้างลำตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ มันจะไม่ตกอย่างนี้นะครับ แล้วก็มันจะไม่เงยแบบนี้คือมันจะขนานกับ พื้นนะ ขนานกับพื้นห้องนะครับ แล้วรักษาระดับหลังให้ตรงเอาไว้นะครับ แขนที่ตกข้างลำตัวสองข้างเนี่ย มันจะไม่อยู่ชิดลำตัวมันจะอยู่ห่างจากลำตัวประมาณสัก1กำปั้นนะครับนี่ เราก็ยืนอย่างเงี้ย ติดต่อหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะครับ เมื่อเรายืนติดต่อกันไปสัก5 นาที 10 นาทีเนี่ยอาการปวดต่างๆก็จะเริ่มคลาย สมมติว่าถ้าเราปวดหลังแบบเฉียบพลันนะปวดแล้วก็มาทำเลยนะ ก็ โดยทั่วไปเนี่ยคือชั่วข้ามคืนเนี่ยก็สามารถที่จะหายปวดหลังได้นะครับถ้าทำได้ถึง30 นาทีนะครับแต่ถ้าทำไม่ได้ถึง30 นาทีก็ทำเป็น5 นาที 10 นาทีต่อวันก็ได้แล้วค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้นไป จนกระทั่งว่าอาการปวดนี้หายนะครับเราก็ยืนลักษณะแบบนี้ ยืนนิ่ง อยู่อย่างนี้นะครับ ติดต่อกัน 5 นาที 10 นาทีหรือมากกว่านะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของการแก้ปวดหลังได้นะครับ ถ้าเราดูจากด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะย่อเข่านิดหน่อย ตัวก็ตรง แล้วก็ เราก็มองตรงไปข้างหน้านะครับ เข่าเนี่ยก็จะ ย่อลงในระดับแนวดิ่งก็จะ อยู่ในระดับเดียวกับ ปลายนิ้วหัวแม่เท้านะครับ แล้วก็แขนก็ขนานไปข้างลำตัวแบบนี้ คือแขนอยู่ลักษณะ อยู่ข้างลำตัวแล้วก็ไม่ชิดลำตัวทีเดียวห่างจากลำตัวนิดหนึ่งแล้วก็แขนก็ขนานไปกับ พื้นห้องแล้วก็ หน้าเราก็ตรงมองตรงไปข้างหน้านะครับแล้วก็ยืนแบบนี้ไป หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆตามติดต่อกันไปสัก5 นาที 10 นาทีหรือมากกว่านะครับ